เมื่อวานนี้วงการมวยบ้านเราต้องสูญเสียแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์อดีตนักมวยแชมป์โลกคนที่ 5 ของเมืองไทยด้วยวัย 58 ปีจากอาการลำไส้ฉีกขาดและติดเชื้อในกระแสเลือดช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปรำลึกถึงนักชกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้กันอีกครั้งติดตามได้จากรายงานค่ะ
ฟ้าสถานสะเทือนแผ่นดินเมื่อแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ได้ครองตำแหน่ง ดีใจทั้งผมและคุณโดยเฉพาะเตรียมบุญ
เพลงศึกไอ้แสบที่ขับร้องโดยเพลินพรมแดนนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันว่าแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์หรือที่แฟนหมัดมวยรู้จักในฉายาไอ้แสบถือเป็นซูเปอร์สตาร์ชื่อดังไม่ต่างอะไรกับพระเอกหนังหลังจากคว้าแชมป์รุ่นไลท์เวลเทอร์เวทของสภามวยโลกกลายเป็นแชมป์โลกคนที่ 5 ของประเทศไทยในการชกครั้งที่ 3 เท่านั้น โดยชนะน็อกเปริโกเฟอร์นันเดสนักชกชาวสเปนในพ.ศ. 2518 แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์มีชื่อจริงว่าบุญส่งมั่นศรีเกิดเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2494 เป็นชาวบ้านเสดียงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นนักชกที่มีช่วงแขนยาวกว่าปกติและมีหมัดซ้ายหนักโดยธรรมชาติ เริ่มต้นชกมวยไทยในชื่อแสนแสบเพชรเจริญและแสบสวงเพชรเจริญก่อนจะสร้างชื่อด้วยการขึ้นชกกับยอดมวยไทยหลายคนทั้งสิริมงคลลูกสิริพัฒน์พุทธล้อเหล็กคงเดชลูกบางปลาสร้อยและผุดผาดน้อยวรวุฒิ รวมทั้งยังเคยเป็นแชมป์มวยไทยของเวทีลุมพินีด้วย หลังเบนเข็มมาชกมวยสากลสมัครเล่นแสนศักดิ์ก็คว้าเหรียญทองกีฬาแหลมทองครั้งที่ 7 ที่สิงคโปร์ในพ.ศ. 2516 โดยชนะน็อกรวดทุกครั้ง ก่อนจะคว้าแชมป์โลกได้ในอีก 2 ปีต่อมานับเป็นการขึ้นครองแชมป์โลกได้เร็วที่สุดในการขึ้นชกอาชีพจนถึงปัจจุบัน ระยะหลังแสนศักดิ์มีร่างกายไม่แข็งแกร่งเหมือนเก่าและสายตามีปัญหาจนตาขวาบอดสนิท จึงประกาศแขวนนวมในพ.ศ. 2524 ซึ่งบั้นปลายชีวิตแสนศักดิ์อาศัยอยู่กับภรรยาและบุตรสาวบุญธรรมอย่างยากลำบาก มีเพียงเงินช่วยเหลือจากสภามวยโลกเดือนละ 8,000 บาท และการกีฬาแห่งประเทศไทยอีก 7,000 บาทเท่านั้น ก่อนเสียชีวิตแสนศักดิ์เข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลราชวิถีโดยอาการลำไส้ฉีกขาดมาเป็นเวลานานมีอาการหายใจไม่สะดวก และเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมาหลังจากติดเชื้อในกระแสโลหิต ทั้งนี้ญาติได้นำร่างของแสนศักดิ์ไปบำเพ็ญกุศลที่ศาลา 3 วัดตรีทศเทพ การปิดฉากชีวิตของแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ไม่ได้หมายความว่าเขาจะถูกปิดตายจากหัวใจของแฟนหมัดมวยชาวไทย แต่เขายังจะเป็นวีรบุรุษของคนไทยตลอดไป ทีมข่าวกีฬาทีวีไทยรายงาน
หมัดไอ้แสบมีพลังแข็งแรงจึงครองตำแหน่ง แชมป์โลกตลอดมา ฟ้าสถานสะเทือนแผ่นดินเมื่อแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ได้ครองตำแหน่ง ดี